ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ทิพยประกันภัย
ท่านผู้ชมฮะเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้รายการ
ใช่ค่ะ
The People Show ครับขอแนะนำโรงพยาบาลใหม่ ใจกลางปทุมธานีให้กับพี่น้องชาวปทุม และที่อยู่ใกล้เคียงหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะก็คือเครือโรงพยาบาลกรุงไทยนี่เขาเปิดตัวโรงพยาบาลกรุงไทยนอร์ทเทิร์นสาขาใหม่อยู่ที่ลาดหลุมแก้วนะครับนี่เป็นโรงพยาบาลสาขาที่ 4 ของเครือแล้วนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยได้จัดงานบุญโดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อวราด้วยครับโรงพยาบาลนี้ท่านผู้ชมฮะมีแนวคิดคือ Hospital for you หรือโรงพยาบาลสำหรับคุณ และที่เนี่ยสาขานี้นะครับท่านผู้ชมที่ลาดหลุมแก้วเนี่ยเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เตียง 102 เตียงนะ มีครบเลยนะท่านผู้ชมจะไปปรึกษาคุณหมอด้านไหนอายุรกรรมศัลยกรรมกุมารเวชสูตินารีเวชนะฮะมีทันตกรรมทำฟันอะไรอีก
ครบ
และมีเป็นศูนย์การแพทย์ด้วยนะ
ค่ะ
รองรับทุกสิทธิ์การรักษานี่สำคัญครับท่านผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ประกันเอกชนไปได้เลยนะฮะประกันสังคมก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ
พรบ อุบัติเหตุนะเข้าได้เลยฉุกเฉินนะฮะกองทุนต่างๆและพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ใครอยากจะปรึกษาคุณหมอไปได้เลยนะครับแล้วก็มีข่าวแจ้งมาด้วยนะผู้บริหารโรงพยาบาลกรุงไทยเนี่ย ท่านก็บอกว่าปีหน้าเดี๋ยวจะเปิดสาขาที่ 5 อีกด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ครับ
คือเรา มีวัตถุประสงค์ตั้งแต่เดิมอยู่แล้วตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลแห่งแรกว่าเราจะบริการและครอบคลุมทั้งระดับ ล่างกลางบนให้ครอบคลุมทุกระดับชั้นเพราะฉะนั้นการเข้าถึงก็ดีหรือการให้บริการก็ดีเราจะครอบคลุมทั้งหมดซึ่งตอนนี้เรามี ผู้ประกันตนอยู่ประมาณ 140,000 และต่อไปก็จะเป็นประมาณสัก 200,000 คนเราให้บริการในส่วนนั้นและก็ช่วยเหลือสังคมไปด้วยในตัว